มันมันเข้าน้อยอยู่เข้าพอเดียนเจ้า มาชมนี่ มันเป็นข้าวดอนไหนของมาชม
เอากันเจ็บหลังเจ็บเอากันนะ
วิวด้านหลังงามเลย
เออก็นั่นนะฮะหันอยู่ตั้งหลังเลยนะ หันดอยหัน
ทำไมหลัง
อันเนอร์ปลูกนา เนี่ยแต่เนอร์วันนี้ โอเค